ลูกปูจ๋าคือแบบนี้แม่เอไม่ได้ไป LA นะลูกนะ แม่เอก็มีปึกใหญ่ ๆ ไว้ให้ลูกนะลูกนะเพราะลูกสาวออกเรือนแล้ว เราก็ไม่ได้ไปกินน้ำชา นับเอาดูแล้วกันนะกี่แสนเนี่ยนะคะ นับเอาดูแล้วกันนะกี่แสนเนี่ยนะคะ
เอ ศุภชัยใจปล้ำควักเงินแสนให้ปูไปรยาออกเรือน เสียใจที่ไม่ได้ไปร่วมฉลองที่ LA ถือเป็นเรื่องราวดีๆของมิตรภาพระหว่างเอ ศุภชัยและปูไปรยาที่ดูแลกันมาอย่างยาวนานโดยเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาปูได้เข้ามาเรียนเชิญ ให้พี่เอได้ไปร่วมงานแต่งที่ LA ด้วยตัวเอง แต่เนื่องจากวันต่อมาพี่เอติดภารกิจงานแต่งมาร์คและคิม จึงไม่สามารถไปร่วมงานได้มาวันนี้ทางบ้านปูได้มีการจัดฉลองงานคริสต์มาสพี่เอจึงเดินทางมาหา และควักเงินปึกใหญ่ให้ปู พร้อมกับบอกว่าขอโทษที่ไม่ได้ไปร่วมงาน และบอกว่าแม่เอไม่ได้ไปที่นู่น เอาไปนับดูว่าปึกนี้กี่แสน หลังจากที่โพสต์คลิปนี้ออกไป ชาวเน็ตต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อยากเป็นลูกของแม่เอจังฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
จ๋าคือแบบนี้แม่เอไม่ได้ไป LA นะลูกนะ แม่เอก็มีปึกใหญ่ ๆ ไว้ให้ลูกนะลูกนะเพราะลูกสาวออกเรือนแล้ว เราก็ไม่ได้ไปกินน้ำชา นึกออกว่าลูกไม่ได้ให้ลูกเขยยกน้ำชาเดี๋ยววันนี้แม่เอก็เลยมาวันคล้ายกับวันคริสต์มาสนะ เดี๋ยวเพราะบ้านน้องปูเขาจัดงานแบบนี้ตั้งแต่วันแรกที่ปูเข้าวงการแล้วเราก็เจอกันงานนี้ที่บ้านตอนลูกอายุ13 14อ่ะจำได้เปล่างานนี้เหมือนกันวันนี้แม่ก็เลยแบบว่านะ กิฟต์เล็กๆน้อยๆลูกสาวออกเรือนนะ นับเอาดูแล้วกันนะกี่แสนเนี่ยนะคะ นะลูกนะเมื่อกี้แม่ก็ช่วยเก็บแล้วแม่เก็บไว้แม่เก็บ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  ไม่ความสุขมีความสุขมากนะ
เธอในตอนนี้ว่าฉันโชคดีเท่าไร ที่ได้รักเธอคนนี้เธอทำให้ชีวิตฉันมีความหมาย ขอบคุณที่ฟ้าให้เราเจอกัน ขอบคุณที่เธอไม่เคยปล่อยฉันไว้เพียงลำพัง ในโลกที่มันช่างโหดร้าย